โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ ตำนานบูนะครับก็เป็นการ์ดสุดหล่อประจำปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้นะครับผมก็หล่อเท่จัดเลยนะครับผมนี่ น่าจะถูกใจแบบหลายๆคนอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาวๆนะครับคงอาจจะต้องหาหรือเปล่าต้องหาแล้วไหมหล่อเกาหลีค่ะแบบนี้นะครับจะพลาดได้ไง skill ก็โหดอย่างนี้นะครับผม หลายๆคนอาจจะทำเพราะการ์ดก็ได้แบบหล่ออย่างนี้นะครับผม นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตำนานบูกันนะครับว่า จะโหดและดีไหมนะครับจะโหดและดีจริงหรือเปล่านะครับสำหรับการ์ดใบนี้แล้วควรที่จะหาไหมนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูที่ skill อะไรกันก่อนดีกว่านะครับผม skill และการจัดจี้นะครับผมอ่ะหลายๆคนบางคนแบบโอ้พี่เพชรพี่500,000แล้วเหรอพี่บางวันอีเวนต์เว้นแสนอ๋อ ID พี่ครับ ID พี่ไม่ใช่ ID ผมนะครับก็เป็น ID พี่นะครับผมพี่ที่รู้จักนะครับผมไม่ใช่ ID ผมนะเห็นว่าเพชร500,000จากอีเวนต์ที่แล้วเพชรอยู่100,000พี่มาอีเวนต์นี้เพชร500,000นะครับผม ไม่ใช่ ID ผมครับผมยืมเขามารีวิว <laughs> อ่ะก็มาดูที่ skill ของ บูนก่อนดูอันนี้ผมไม่ได้อัพบงอัพ buff อะไรนะครับผมไม่ได้อัพ buff ไม่ได้อัพอะไร buff เป็นหมัดเตะปะ buff น่าจะเป็นหมัดเตะนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะก็คือนะครับ skill ที่1นะครับจะเป็นทุกโอกาสการทอยเต่า 50% นะครับจะมี โอกาสชาโลซูเปอร์สูงสุด2ขั้นเมื่อไม่แสดงผลก็จะเติบโตทีละ 15% ครับแล้วก็มีเมื่อก่อสร้าง3อาคาร3หลังครับโอกาส 50% นะครับย้ายตำแหน่งที่ยืนอยู่เมื่อไม่แสดงผลก็จะเติบโตทีละ 20% เลยนะครับแล้วก็มีเมื่อตก landmark หรือว่าก่อสร้าง landmark จะมีโอกาส 90% นะครับเปิดโอลิมปิกดึง4ช่องหน้าหลังนะไม่มีการสลายโล่ใดๆนะ แล้วก็ skill ที่2ครับเป็นเมื่อเริ่ม turn ครับจะมีโอกาส 55% ครับย้าย นะครับสร้าง landmark นะครับและเคลื่อนย้ายทันทีนะครับผมแล้วก็ใน turn ของเรานะครับเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองหรือว่าก่อสร้างครับมีโอกาส 85% ครับนำสิ่งติดตั้ง ที่อยู่ในแถวออกแล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามนะครับที่อยู่ในแถวนะครับเป็นหุ่นกระบอกนะครับผม แล้วก็มีเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 90% ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงกับฝ่ายตรงข้ามครับ แล้วก็มีโอกาส 50% ป้องกันการขโมยบาร์เบิลพูดเลยว่า skill แม่งโคตรโหดอะ skill การ์ดอะ ให้ความโหดการ์ดนี่ skill นี่ความครบเครื่องผมว่าโอ้ย เท่าๆการ์ดประจำเดือนแหละให้ความโหดผมว่าเท่าๆกับเดทอะผมว่าความโหดของการ์ดแล้วแบบว่ามีการกันขโมยเงินมีอะไรผมว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้วก็อัญมณี costume ครับนี่ นะครับเมื่อทอยเต๋านะครับ ฝ่ายตรงข้ามผ่านนะครับผมฉันนะโอกาส 50% นะครับ บังคับย้ายไปยังพื้นที่เกาะร้างนั่นเองนะครับแต่ว่า ใช้พื้นที่พวกพื้นที่ธรรมดาอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ก็คล้ายๆกับเนรเทศแหละมั้ง นะครับ คล้ายๆกับเนรเทศมันจะทับกับเนรเทศป่าวะผมใส่มาไม่น่าจะทับหรอกเนรเทศมันเป็นการเคลื่อนย้ายไงอันนี้มันเป็นการทอยผ่านแล้วก็โดนอันนี้แต่ถ้าใช้กับพวกแผนที่ธรรมดาที่มันวางหลุมดำในเกาะร้างได้มันอาจจะใช้ไม่ค่อยได้ผลต้องเล่นกับพวกแผนที่ใหม่ๆเนาะนะครับน่าจะเห็นผลเลยนะครับห้ามทอยผ่านเนี่ยนะครับผมแต่ถ้าไปเล่นพวกแผนที่ธรรมดามันจะแก้ทางได้ง่ายนะครับผมอ่ะ ก็เซตที่เล่นมาวันนี้นะครับเป็นหมวกนะครับอัศวินไทเทเนียมเน้นป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยสักนิดนึงนะครับผม มีป้องกันการขโมยตังค์แล้วก็เราต้องมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไว้ด้วยเผื่อการโดนทรงโดนเสกอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะส่วนจี้ที่2ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือรองเท้ากักขังยูนิคอร์นก็เป็น จี้ยอดฮิตที่ใช้ได้แทบทุกตัวก็ว่าได้นะครับสำหรับจี้นี้ครับแล้วก็เป็น เกาะรอยฟ้านะครับราชาที่ถูกเนรเทศนั่นเองนะครับมาไว้กันเขาย้ายไว้ถอยหน้าหลังด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็เป็นบัตรเชิญหุ่นไร้กาฟองสบู่นั่นเองนะครับเซตก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ถ้าใครชอบเซตไหนก็แล้วแต่คนชอบนะผมก็คิดว่าเซตนี้มันโอเคนะครับก็เล่นเซตนี้นะครับผมหรือใครอยากจะเล่นเป็นหมัดเตะก็แล้วแต่เรานะครับผมอ่ะวันนี้เป็นแผนที่กราฟซิตี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยแชมเปี้ยนลีกกันเลยครับผมมาน้องจะรอดหรือจะร่วงถ้าเจอเดทอยากเจอเดทเลยนะขอเจอเดทเลยแต่ถ้า มา เกมแรกมาเจอเดทเลยแต่ถ้าทอยคนแรกมันก็มีโอกาสตายเหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะไอ้นี่นะ เจอเทวีสงกรานต์ผีเสื้อเฮ้ย เฮ้ย แต่ว่าส่วนมาก buff เขา buff อะไรวะ อุ้ยไม่อัพ buff ด้วย <laughs> ลืมอัพ buff ปะเนี่ย พี่ลืมอัพ buff ใช่ไหม ถ้าเขามี skill ย้ายด้วยคงไม่ได้เห็นการทอยผ่านหรอก <laughs> เขามีย้ายไงเขามี warp ไงมันคงไม่ได้เห็นหรอกถ้าเขาแบบ warp ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
ไอ้พวกที่มีพื้นที่แบบนี้เราก็ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะเราไม่มี skill พื้นที่เว้ยทุกคน
ว่าไงมา
เราต้องระวังนิดนึง เราต้องอาศัยเน้นเปิดโอลิมปิก <laughs> เราทำลายพื้นที่พวกนี้ไม่ได้นะอย่าลืมนะว่าข้อเสียเราก็มีนะข้อเสียเรานี่แหละคือเราไม่มี พื้นที่เนี่ยนะครับมันจะอาจจะช่วยแบบอาจจะเล่นยากสักนิดนึงเนาะ
สร้างมา
ถ้าไม่มีพื้นที่แบบเนี้ย อาจจะแบบ เล่นยากสักนิดนึง ข้อเสียผมว่าอยู่ตรงนี้แหละ นะครับไม่มีพื้นที่อะไรสู้เขาเพราะว่าตัวละครใหม่ๆก็แทบจะมีพื้นที่แทบทุกตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
จะไปไหนผมว่าเขาน่าจะยืนอยู่ในลายพื้นที่เขาปะ เนาะผมคิดว่าแหละ แต่ว่าเราก็แผนที่ใหม่ๆมันก็สามารถจัดโอลิมปิกเปิดงานได้อยู่ แต่ก็ นะทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
10ไปก่อนครับ
10
ไม่ warp หรอกนะครับยังไม่ warp ยังไม่ warp
ตาฉันแล้ว
เนี่ยมันโดนมันเสียจังหวะตรงนี้เห็นปะ ทุกคน ต้องใช้คุกกี้เลยแล้วกันนะครับ มันจะเสียจังหวะเนี่ยอย่างไม่มีพื้นที่เนี่ยเสียจังหวะเลยนะครับอย่างเงี้ยถ้าโดนแบบตัวเนี้ยนะครับผมตัวอื่นมันยังพอสร้างได้ใช่ปะถ้าเจออีผีเสื้อแบบอีตัวเนี้ยมันเราสร้างไม่ได้เลยเว้ยทุกคน
ตาฉันแล้ว
โอ้โห จะทอยผ่านก็ไม่ได้เลย เนาะ เล่นยากเลยนะเจอตัวเนี้ย <laughs> อีเจอตัวไอ ผีเสื้อตัวใหม่โอ้โหแปนไม่ติดเลยอะ 90% เป็นแล้วคุณพี่ โอ้โหเขาเลือกทอยเต่า 100% มาเลยเว้ย เดี๋ยวเจอตัวเนี้ยลำบากเลยพูดเลย เนี่ย มันมีพื้นที่ด้วยเราอะ <laughs> ลำบากตรงนี้แหละ ยังไงพี่ จะ warp เลยไหม พี่ทอยผ่านผมให้ผมดู skill หน่อยได้ปะผมอยากเห็น skill costume อ่ะพี่ นะครับผมอยากเห็น skill costume พี่ช่วยทอยผ่านผมหน่อย ทอยผ่านผมหน่อยพี่ เร็ว 50% มันจะไปไหมเกาะล้างอ่ะเฮ้อ skill เราไม่ออกอะไรเลยนะ เฮ้ย 50% มันต้องเอาแล้วล่ะไหนดูดิออกปะ มึง warp ไม่ได้แล้วพี่โอ้ ไม่ออก เสียใจว่ะ <laughs> อุตส่าห์เขาทอยผ่าน เสียใจนะนี่พี่ โอ้ออกให้ผมหน่อยก็ไม่ได้ 50% นะผมไม่อยากเห็นไม่มีอะไรกันได้นะ จากที่อ่านดูนอกจากโล่จุดสตาร์ทอะถึงกันได้อย่างเดียวอะ อีที่ย้ายไปยังเกาะล้างเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
แม่งเอาเมืองเราหมด ถ้าซื้อตรงเนี้ยอ๋อไม่เว้ยย้ายออกหน่อยได้ปะ
ตาฉันแล้ว
โอ้ย้ายเพราะออกเลยอะพี่ ย้ายออกอยู่แต่ว่าโดนอัญมณีเขาออกเว้ย12ไปแล้วกันครับ เพราะว่าผมจะ warp เนาะ อ่ะลงตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
overcharge ครับเก็บไว้ก่อนเนาะ
โปรดเลือกพื้นที่
สร้าง land ได้ไหมเอ้ยแต่ไม่ได้เรามีโล่นี่อยู่ ขอดูหน่อยนะพี่นะผมขอดูพี่หน่อยนะ ย้ายไม่ได้ด้วย
ตาฉันแล้ว
<laughs> ใช้คุกกี้ไปเลย 100% ครับ ใช้ลูกเต่า 100% ไปเลยพี่ขอทอยผ่านหน่อยแล้วกันนะพี่นะว่าแต่ทอยผ่านก็ไม่มีอะไรเนาะอ๋อมีอยู่มีเสกเรามีเสก ไอ้เหี้ยมึง 100% จริงปะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อ๋อทอยเต่าเบิ้ลใช่ปะเมื่อกี้เราทอยเต่าเบิ้ลไม่ใช่100%โอ้ยมั่วอีกแล้ว <laughs> โอ้ย มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายปะเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้ดัดไฟเหรอตัดตรงไหนดีวะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัดไฟเดี๋ยวไปกดเลือกลงผิดเมืองเขาอีกวะ กับดักอ๋อ กับดักไว้ตรงนี้เนาะ
โปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัล
ดูดมา แต่เล่นยากอ่ะมันเจอตัวที่มีพื้นที่ ไอเนี่ยมันเป็นพื้นที่แล้วมันสร้างแลนด์มาร์คตัวเป็น ไม่ย้ายแล้วกันเนาะ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะรอดอยู่มั้ง โอ้มีกับดักวางก่อล้างด้วยเห็นที่หมาย ไหนโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิถึงมีกับดักวางก่อล้างก็โชว์ดิทอยผ่านโชว์ดิ อยากดู skill ไม่ใช่อะไรหรอกอยากดู skill ด้วยเออทอยผ่านมา เกาะล้างไหมพี่เออเห็นแล้วนี่ไงโอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ แต่มันมาไม่มีกับดักวางเกาะล้างไงมึงรอดตัวไป นะครับ เห็น skill ของพี่ไปแล้วยังไงกล้าทอยผ่านอีกปะ ฮะ มันจะขังเรา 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 มันมี skill ขังปะวะลืมแล้ว เพิ่ <laughs> งเล่นไปเมื่อกี้เนี้ย ลืมแล้วเออมีอยู่มีอยู่ อีผีเสื้อสมุทรทรเนี่ยนะครับ อีเทพีเนี่ย
4
เอาโดนนะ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  โดนไหมโดนไหม ไม่อ๋อโดนโดนโดนเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงล่ะพี่เจอ costume ของผม เจอ
2
costume ของผมแล้ว ผมดูดไม่ถึง เอายังไงล่ะคุณพี่
ใช้การป้องกันนะ
อ่ะเดี๋ยว อาจจะต้องใช้แล้วล่ะพี่เนื่องจากว่าตังค์ไม่มี
ยึดเมืองได้แล้ว
อ้าว
สร้างแลนด์มาร์ค
หวานเจี๊ยบเลยทีนี้
โปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัล
ย้ายปะย้ายปะย้ายปะเออย้ายให้หน่อยย้ายให้หน่อย
ตกพื้นที่พิเศษ
ขโมยบับเบิ้ลเหรอ เปลี่ยนนี้แล้วกันเนาะ เออมา
โปรดเลือกพื้นที่
ต้องรีบฆ่า มาดิ
แล้ว
โอ้ย ถ้าทอยสี่ไปใช่ปะกลัวไม่เบิ้ลเลยดิ
ตาฉันแล้ว
ถ้าผมทอยสี่ไปกลัวไม่เบิ้ลอ่ะทุกคน <laughs> มันจะไม่ได้ skill อะไรฆ่าเขาเลย
Double 2
โอ้ย
โปรดเลือกพื้นที่
เขายังมีโล่อยู่ไงเย้ยเอาไงดีวะ
ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
ต้องซื้อแล้วมั้งคูขี้เนี่ย ไม่9ก็11ไปไหนก็ได้ปะ
11
มา
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
แล้วก็มาตรงนี้ครับ
เสี่ยงดวง
เก็บไว้
ไว้ใช้ที่หลังละกัน
กับดักวางไว้ตรงนี้เหมือนเดิมครับ
โปรดเลือกพื้นที่
แล้วก็ ดูดเข้ามาครับพี่ เฮ้ยดูดทำไมวะ โอ้ย ย้ายไม่ได้ ย้ายไม่ได้แล้วทีนี้ <laughs> เมียมันฆ่ายากอ่ะโอ้ ย้ายไม่ได้ด้วยโอ้ แม่งเราแพ้ทางมันด้วยไงแพ้ทางแบบโคตรๆเลยแพ้ทางอีตัวผีเสื้อตัวใหม่เนี่ย แพ้ทางแบบโคตรๆเลยมีทั้ง skill สลายแล้วแบบมีทั้งแบบพื้นที่เมืองเนี่ยโหแม่งโคตรแพ้ทางเลยเราอะ ไอ้เหี้ยมันมาเพื่อฆ่าเดทไง <laughs> ทุกตัวนะทุกคนมันต้องมีตัวที่แพ้ทางกันอยู่แล้วนะเว้ยทุกคนจริงๆเรียบร้อย เหี้ย ฆ่ายากอ่ะ
ชนะเชียว
ฆ่ายากถ้าแบบไม่เสกในแถวให้ได้อ่ะถ้าไม่เสกถ้าไม่เน้นเสกเขาอ่ะฆ่าเขายาก แล้วแม่งมี skill พื้นที่ด้วยนะไอ้ที่หมาย <laughs> อยากเจอเดทไงแต่ถ้าเจอผีเสื้อผมทุกคนต้องทำใจนะ เพราะแม่งมันแก้ทางเราแบบไอ้นี่เลยแก้ทางสายดูเลยนอกจากแม่งคุณจะแบบ ใช้อีตีนแมวกับเน้นเสกเขาอ่ะก่อนนะถึงจะฆ่าได้อ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอตัวอะไรอ่ะนะครับเจอตำนานโทพาสซัมเมอร์ skill อะไรก็ไม่รู้ช่างหัวมัน นะครับไม่รู้ skill เหมือนกันไม่ได้สนใจเลยผมเนี่ย เลือกครับหนึ่งคนมีชาร์จโล่
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ถอยหน้าหลัง แต่เจอเมื่อกี้ยากจริงนะทุกคนจริงๆ เจอตัวเมื่อกี้ยากจริง อ่ะ warp ออกครับ 50% เรา
สร้างแลนด์มาร์ค
กับดักครับวางไว้ไป
เปิดพิธีมอบรางวัล
เน้นวางเมืองไปก่อนแล้วกันเนาะผมจะโอ้ย warp ไม่ได้ warp ไม่ได้ โดนกันย้าย
Double 12โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
มันจะทอยผ่านผมบอกทอยมาดิ
3
แต่ส่วนใหญ่แม่งเน้นกันเดทไง <laughs> เจอผีเสื้อแม่งอย่างแพ้ทางเลย แต่ว่าแพ้ทางจริงแพ้ทางจริงแม่งแพ้ทางเยอะเลย
Double 4 พื้นที่พิเศษ
สู้กับเดนยังสบายกว่านี้เนอะเดนเรายังแบบ ตกพื้นที่ก็สร้างได้ใช่ป่ะไอตัวผีเสื้อนั้นแม่งตกพื้นที่แล้วสร้างไม่ได้แล้วแบบโห มันไม่โดนด้วยไอ้ห่านี่ 50% เราไม่สั่งการย้ายมันวะ มึงทอยมาอีกดิมึงแน่จริงปะคุณพี่ คุณพี่ถ้าคุณพี่แน่จริงคุณพี่ทอยผ่านผมอีกรอบสิ คุณพี่แน่จริงปะล่ะ 50% ผมเงียบกริบ นี่คุณพี่ขโมยเมืองผมแบบนี้มันไม่ใช่นะครับ
เจ๋งอะ
หรือใครจะเล่นเป็นสายเสกก็ได้นะแต่ถ้ามี buff อยู่อัพ buff มันก็เสกได้นะเน้นเตะเน้นเสก
สร้างแลนด์มาร์ค
ใครไม่เล่นบัตรเชิญนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เน้นเป็นเล่นเสกเล่นเตะอะไรก็ได้ เตะก็ work อยู่นะ
ฉันแล้ว
ลงตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
ขอดูดหน่อยแล้วกันเนาะดูดไปตรงนี้แล้วกัน นะครับดูดไปตรงนี้แล้วกันเผื่อเดี๋ยวผมจะทอยกลับหลังไม่ใช่อะไรหรอก บัตรเชิญไป ย้ายไม่ได้ถ้าย้ายโดน12กลับหลังไปครับ ขอเสกผมหน่อยได้ปะผมขอเสกหน่อยได้ปะ ขอเสกไม่ได้ครับเขา เพิ่มป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมาด้วยวะเอาเรื่องวะทุกคน มึงโยนป้ายสีดีแท้ มาขอดูหน่อยแล้วกันเนาะ ขอดูหน่อยแล้วกันเนาะ แม่ง ไป ไม่ส่งไม่เสกให้เลย skill ย้ายในธงในแถวอะไรเนี่ย <laughs> ว่าแต่ว่าเขามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็อย่างว่าแหละ เขาเลือกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมา
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ป้องกัน60
Double
มานี่ทอยผ่านเราหน่อยมาทอยผ่านเราหน่อยเราอยากเห็น skill เนี่ยมึงทอยผ่านเรา2ครั้งมันไม่ออกเมื่อกี้ทอยผ่านผมไม่หน่อยพี่ เฮ้ยพี่โทมัสซัมเมอร์ เร็วๆเดี๋ยวพี่ต้องไปเรียนแล้วไม่ใช่หรอ <laughs> พี่ตอนเที่ยวนี้พี่พักซัมเมอร์ใช่ไหม ไอ้ เงินไม่พอทอยผ่านผมหน่อยพี่ทอยผ่านผมหน่อย ผมอยากโชว์ skill คอร์สผมอะพี่ <laughs> ไม่ทอยผ่านผมเลยวะ แต่ตอนนี้อีผีเสื้อน่าเล่น มีสู้เดทได้สบายช่วงนี้มี buff แม่งสู้เดทได้สบายเลยอีผีเสื้อตัวที่เราเจอเกมแรกอะ ช่วงนี้น่าเล่นมากเลยอะ buff มี buff ด้วยแม่งสู้เดทได้สบายช่วงนี้แม่งน่ามาเล่นจัดเลยผมพูดเลย
ทีมอบรางวัล
buff แม่งแบบโคตรโหดกระโดดยิงอะ แต่ก็สู้พอสู้เดทได้อยู่นะ
5
แต่ถ้าเราไปเจออีตัวนั้นผีเสื้อเราต้องยอมรับชะตากรรมเลยทุกคน เพราะเราเป็นสายจัดงานถ้าไม่เสกเขาไม่ได้ ไม่ทอยผ่านผมเลยเว้ย มันรู้ skill ผมแล้ววะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย แพงอยู่นะพี่ ใช้การ์ดปะ ใช้ไปก็ได้ปะลองใช้ไปลองใช้ไป เดี๋ยววันผ่านจุดสตาร์ทมันก็ได้ใหม่อยู่ โอ้ย พี่กล้าย้ายปะล่ะ พี่ย้ายโชว์ผมไปหนึ่ง step ดิ
ตาฉันแล้ว
โอ้ย มา
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาสิ่งติดตั้งออกไป
โปรดเลือก
ขอดูดผมหน่อยนะ ผมขอดูดพี่หน่อยนะ มา ขอดูดหน่อย ขอดูดหน่อย ขอดูดหน่อยแล้วกันเนาะ บัตรเชิญไป เสกมันไปครับ เสกไป กดคู่ขี้ไปเลย ไม่คู่ขี้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่เบิ้ล เอ้ย ไม่เสกครับ เนื่องจากว่ามีป้องกันเอฟเฟกต์
แล้ว
ลำใหญ่ยังวะ 12 กับหลังไปแล้วกัน
Double 12
ไอ้มันกันดียังวะ โอ้โห เอาเรื่องจัดเลย กันโคตรดีอะพี่
โปรดเลือกพื้นที่
ยังไงก็ต้องตายแล้วแหละพี่จังหวะเนี้ย พี่ต้องตายแล้วแหละพี่ โอ้โห อย่างรอด อย่างรอด ยังรอดอีก บัตรเชิญขังฟองไปดี ไม่ขังฟองให้ผมอีก โอ้ย ช่างทำร้ายผมได้ลงคอ
เจ๋งอะตาฉันแล้ว
โอ้โห มึงเอาเรื่องจังวะพี่ 9ไป
7
7ก็ได้ไม่เป็นไร 9กับ7อะไรก็ได้หมดแหละ แต่อย่า11พอ เสกไหม โอ้โห มันกันดีจังวะ
โปรดเลือกพื้นที่
โอ้ เอฟเฟกต์อันตรายมันกันโคตรดีอะ ตายแล้วเถอะ จริง จังหวะเนี้ย
ยอด
ยังไม่ตายอีก ยังไม่ตายอีก เหนื่อยเลยนะ ที่อยากเจอเดทไง แต่อยากเจอเดท อยากเล่นเจอเดทให้ดูอ่ะ โอ้ย ทำไมมึงไม่เจอแล้วเดทมึงหายไปใส่หมด ทำไมแต่ก่อนเล่นมึงเจอแทบทุกตาเลยวะ ไม่ บางคนบอกมันฆ่าเดทจริงเปล่า อยากลองให้ดูไง เดทไหม ถ้าเกมนี้ไม่เจอเดทเลิกแล้วนะ ให้เจอสักทีเถอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ทอยก่อนหรือทอยหลัง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แล้วพี่เดทเขาจะฆ่าเราได้หรือเปล่า เขาอาจจะฆ่าเราได้นะ ถ้าเขา skill ออกหรือว่าเสกเราได้หรือว่าอะไรได้อย่างเงี้ย มันบางทีมันอยู่ที่จังหวะจริงๆนะเว้ย
เย้
ทุกคน ได้ทอยเป็นคนแรก
ทอยลูกเต๋าเลย
ทอยลูกเต่าเลย ได้ทอยเป็นคนแรก มาดูว่าผมได้ทอยเป็นคนแรกแล้วมี costume อยู่เนี่ย ห้ามทอยผ่านเนี่ย ผมจะรอดได้ไหม เขาไม่มี skill วง skill warp อะไรนะครับผม สำหรับพี่เดชนะครับ ไม่มีวงไม่มี warp อะไรนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่า มีป้องกันขโมยตังค์ด้วยเนี่ย
พื้นที่
โดน มาเลือกโดนมีโดนด้วย ใช้โดนด้วยใช้โดนด้วยใช้โดนด้วย เดี๋ยวผมต้องใช้คุกกี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทอยเบิลเดี๋ยวผมไม่มีโล่ไง นี่ไอ้โล่ไม่ออกเลย โอ้
ตกพื้นที่พิเศษ
เอาไงดีวะ จะยืนอยู่ตรงไหนดีวะ มาละ warp มาละ warp มาละอีเดสเวฟ warp มาหาผมละ มาแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับโล่ผมไม่มีด้วย จะมาดูว่าทอยผ่านผมไหมจะทอยผ่านผมหรือเปล่าแล้วผ่านผมยังไงยังไง ไม่ออก <laughs> แต่ดีนะ skill พื้นที่เขาไม่ออกนะพี่ มาแล้วครับเส้นทางเปลวไฟของเขาเส้นทางลูกผู้ชาย ไปดิ ไปดิ โดนดิพี่ อ้าวออกเกาะมาเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงยังโอ้แต่ว่าออกเกาะสามารถทอยออกมาได้เว้ย เอาไงดี โดดตรงไหนดีวะ โดดตรงนี้แล้วกันเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่ายังไงเราก็มีไอ้นี่อยู่แล้ว เรามีพื้นที่อยู่แล้วทำลายได้อยู่เรามีดูดอยู่ บัตรเชิญไปดิพี่ เมื่อกี้พี่ทำผมนะพี่เดทนะพี่เดท แต่ว่าออกเกาะออกได้นะทุกคน ถ้ามีออกเกาะก็ได้อยู่ เมื่อกี้พี่เดทเขาเล่นงานผมอยู่นะ
โปรดเลือกพื้น
ใช่ป่ะเขามีออกเกาะอยู่แหละเมื่อกี้เนี่ยนี่ไงออกเกาะ 80% นะครับถ้าโดนเอฟเฟกต์สามารถ โอกาสออกเกาะออกได้ นึกว่าแม่งออกเกาะจะออกไม่ได้โหเอ้ย ยังมีข้อเสียอยู่นะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อุ้ยจะ11ได้ปะ จะ11ได้ไหมอะ11ไม่ได้อาจจะตายได้นะเนี่ย โอ้มีแต่ว่ามีป้องกันเราสุ่มเสี่ยงปะ หรือจะไป6เลยวะ โอ้ย ไอหอกเอ้ย มึงโดนเลยเฮ้ยเอ้ยทอยช้ากำลังคิดเลยมัวแต่คิดไง นั่นไงนั่นไงนั่นไงมีการขโมยตังค์อยู่ยังดีนะ มีมาทำไมวะ
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดไม่ได้ด้วยโอ้ดูดไม่ถึง โอ้ย พลาดเลยอ่ะทอยช้าเกินโอ้โหไม่งั้นเนี่ย จะตายเองปะเนี่ย <laughs> เอ้ย ไม่มายืนอยู่นี้โล่ไม่มีไงประเด็น มาแล้วครับมาเลยครับผมมาเลยครับ มาเลยครับผมจะโดนไหมครับ ผมจะโดนหรือ skill เขาจะออก หรือ skill ผมจะออก อ๋อผมโดนเองโอ้ตายตายตายแบบเนี้ย skill เขาแบบเนี้ยโอ้
ใช้การป้องกันนะ
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย
กัน
หมวกหมดแล้วด้วยโอ้ยว่าแล้วทำไมโดนเตะ เชี่ยหายแล้วไม่น่าจะรอดได้ <laughs> ไอ้เหี้ย ถอยพลาดไปนิดนึงอ่ะ ไม่น่าเลย มัวแต่ลังเลผมลืมว่าผมมีออกเกาะไหมผมกำลังคิดอยู่ว่าผมมีออกเกาะป่าวะหรือจะ6ดี6แม่งก็กลัวเบิ้ลไหม โอ้โดนเลย ไม่น่าเลยเมื่อกี้ แล้วแบบแม่ง skill เราไม่ออกด้วยเนี่ยส่งไปก่อนเราไม่ออก ยังไงก็ตายแล้วแหละ
ไม่นะ ดวงไม่ดี
โอ้เรียบร้อยโอ้พลาดเองกันจังหวะเนี้ย
เกือบชนะ
ถ้าไม่พลาดก็สูสีสูสียังมีโอกาส มันก็สูสีนะมันทุกคนมันก็อยู่ที่จังหวะ skill เราจะออกหรือไม่ออกด้วยถ้าเราโดนเสกได้หรือว่า skill เราไม่ออกหรือว่าแต่ผมไม่รู้นะว่าตอนทอยโดนทอยผ่านเนี่ยผมไม่ได้สังเกตดูด้วยว่าตอนทอยผ่านอ่ะเขาจะมาเสกถ้า skill เราออกพร้อมกันอ่ะมันจะเสกก่อนหรือว่าเราจะส่งเขาไปก่อนล้างก่อนนะหรือว่าจะออกพร้อมกันก็ไม่แน่ใจไม่ได้ดูเหมือนกันเมื่อกี้ มันหรือมันพร้อมกันวะน่าจะออกพร้อมกันแหละมั้งแต่ว่าก็โดนส่งไปก่อล้างได้อะไรเงี้ยน่าจะประมาณนั้นปะใช่ปะ ใครที่เล่น skill นี้บ่อยๆคอมเมนต์ก็ได้นะเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตไง แบบว่าถ้าแบบมาวิ่งมาผ่านเราแล้วแบบ เสกมันยังออกปกติใช่ปะเรายังถ้าถึงโดน skill ย้ายไปเมื่อกี้ผมว่าออกปกตินะ คิดว่าเมื่อกี้เหมือนไม่ได้สังเกตด้วยแหละ นะครับอาจจะต้องไปรีกอคลิปดูว่า ตอนโทนทอยผ่านแล้วแบบ skill ย้ายไปส่งไปก่อล้างเราออกเนี่ย นั่นแหละว่า เราโดนเสกไหมโดน ทำลายเกาะไหมอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ดู แต่ผมคิดว่าน่าจะออกนะเพราะว่ามันมาทอยมาถึงตัวแล้วเรามันค่อยส่งไป แล้วก็มีโอกาสสูสีนะสูสีผมว่าสูสีอ่ะแบบดูจังหวะ skill เราออกไม่ออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยสูสี นะครับ ถึงทอยผ่านได้ครั้งนึง ก็ลำบากอยู่นะ การ์ดใบนี้ผมว่า ก็แก้ทางได้นิดก็สู้ได้ก็เอามาสู้เดทได้เลยแต่ว่าเดทก็ยังพอสู้น้องได้ในจังหวะที่ skill ไม่ออกหรือว่า ในจังหวะระยะอย่างเช่นโล่หมดอะไรอย่างเงี้ยเรามาเสกได้ทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จังหวะที่มีสามารถพกออกเกาะมาได้ด้วยออกเกาะออกมาได้ อันเนี้ยนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับก็ดูแล้วการตัดสินใจแล้วกันนะครับว่า จะหาหรือว่าจะข้ามดีนะครับสำหรับน้อง ตำนานบูนะครับพี่บูสุดหล่อของเรานี่ครับผมใบนี้นะครับชอบก็จัดนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านครับผมก็ดูเป็นแนวทางในการตัดสินใจแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน bye bye ไปแล้วนะครับผม